สรุปหนังสือชีวประวัติ Steve Jobs ที่เขียนโดย Walter Isaacson เล่มนี้เป็นหนังสือที่ได้มานานมากแต่ก็เชื่อว่าเก่ามากจนบางคนแปลกใจตอนที่ผมหยิบมาอ่าน ส่วนหนึ่งเพราะช่วงนี้ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับ Apple หลายเล่มทั้งชีวประวัติทิมคุกหนังสือเรียบง่ายเป็นบ้าคนที่เคยทำงานกับ Steve Jobs เลยทำให้รู้สึกว่าอยากหยิบหนังสือที่เกี่ยวกับ Apple ทั้งหมดมาอ่านอยากเข้าใจ Apple ว่าอาณาจักรจักรวาล Apple ยุคก่อนและหลัง Steve Jobs นั้นเป็นอย่างไร ภาพรวมหนังสือเล่มนี้แม้ดูหนาจนตีหัวแตกสู้โจรได้แต่กลับอ่านสนุกอ่านจบได้ไวโดยไม่รู้สึกว่าความหนาเป็นอุปสรรคแต่อย่างไรเลย สิ่งแรกที่เพิ่งรู้จากหนังสือเล่มนี้คือแม่แท้ๆของจ็อบส์ไม่ได้อยากยกลูกให้คนอื่นเลี้ยงแต่ด้วยความไม่พร้อมในเวลานั้นจึงทำให้ต้องยกจ็อบส์ให้คนอื่นไปก่อนแต่ก็ยังไม่ยอมเซ็นยกลูกให้เพราะคิดว่าในอนาคตจะขอกลับมาเลี้ยงเอง ความ craft ใน detail ของจ็อบส์น่าจะได้มาจากพ่อเลี้ยงของเขาพ่อกับจ็อบส์เคสสร้างรั้วด้วยกันพ่อบอกจ็อบส์ว่าเราต้องใส่ใจแม้ด้านหลังของรั้วให้สวยงามแม้จะไม่มีใครเห็นแต่เราคนทำรู้มันคือความภูมิใจของคนเป็นช่างฝีมือที่ได้สร้างสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ตนเองจะทำได้ เลยทำให้เข้าใจว่าทำไมจ็อบส์ถึงจู้จี้จุกจิกกับความสวยงามในตัวเครื่องในจุดที่ไม่มีใครเห็นนอกจากช่างที่แกะเครื่องออกมาเหมือนที่จ็อบส์ชอบพูดว่าช่างไม้ที่ดีจะเลือกไม้ที่ดีและสวยงามแม้จะเป็นส่วนหลังตู้ที่ไม่มีใครมองเห็นตลอดอายุการใช้งานก็ตาม Blue บี โอ เอ็กซ์ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกระหว่าง Steve Jobs กับ Steve Wozniak Blue บี โอ เอ็กซ์ เจ้าสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้สำหรับลักลอบโทรทางไกลฟรีเป็นสิ่งที่ทำให้จ็อบส์กับวอซเนียกเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันจนกลายเป็นหลักฐานของการก่อตั้งบริษัท Apple ที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาทางเทคนิคจนสามารถผลิตขายได้จริง มันคือการเปลี่ยนจากสิ่งประดิษฐ์ของเล่นให้กลายเป็นนวัตกรรมทำเงินจริงได้ พ่อของสตีฟ วอซเนียกเคยไม่พอใจ Steve Jobs ที่มีส่วนแบ่งกับลูกชายตัวเองมากเกินไปนั่นก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะพ่อของวอซเนียกมองว่าจ็อบส์ไม่ได้ลงมือประดิษฐ์อะไรเลยมีแต่ลูกชายตัวเองเท่านั้นที่เป็นคนลงมือทำพ่อของสตีฟ วอซเนียกเคยพูดกับจ็อบส์ตรงๆต่อหน้าทำเอาจ็อบส์น้ำตาตกร้องไห้ในทันทีจนทำให้จ็อบส์ต้องบอกว่าถ้า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้ก็เอาไปทั้งหมดเลยแล้วกัน สุดท้ายสตีฟ วอซเนียกไม่เห็นด้วยกับพ่อและเห็นด้วยกับจ็อบส์เขามองว่าถ้าเขาไม่มีจ็อบส์เขาก็เป็นแค่นักประดิษฐ์คนหนึ่งเท่านั้นเอง เรื่องนี้ทำให้เห็นถึงส่วนผสมของ Business Partner ว่าต้องต่างกันอย่างไรจึงจะลงตัวแต่ละคนควรเสริมจุดอ่อนของอีกฝ่ายคนหนึ่งเก่งสร้างคนหนึ่งเก่งขายจึงจะไปได้รุ่ง Communication is King ขายดีต้องขายเป็น ไมค์ มาเคลนักลงทุนคนแรกของ Apple เป็นคนที่สอนให้จ็อบส์เข้าใจความสำคัญเรื่องการสื่อสารหรือ Communication อย่างมาก เขาบอกว่าของดีแค่ไหนก็ไร้ค่าถ้าไม่รู้จักวิธีเล่าหรือนำเสนอให้ดีคนส่วนใหญ่ตัดสินจากหน้าปก ดังนั้นถ้าทำของดีออกมาแล้วต้องรู้จักวิธีทำการตลาดให้ดีการสร้างแบรนด์ให้ดีและการสื่อสารให้ดีครับ Apple ไม่ได้ขโมยแต่ Xerox เปิดบ้านให้ Apple เข้ามาค้นหาของดีด้วยตัวเอง ที่ผมเคยได้ยินมาว่า Apple เข้าไประบบ User Interface แบบไอคอนที่สวยงามใช้งานง่ายของ Xerox และเมาส์นั้นดูเหมือนจะไม่จริงเสียทีเดียว เพราะหนังสือชีวประวัติ Steve Jobs เล่มนี้บอกให้รู้ว่าที่จริงแล้วทาง Xerox ต่างหากที่เปิดบ้านเชื้อเชิญทีมงาน Apple เข้าไปคุ้ยหาของดี เพราะตอนนั้นทาง Xerox อยากลงทุนกับ Apple ตัวแทบสั่น Steve Jobs จึงยื่นข้อเสนอว่าขอดูของดีใน Xerox หน่อยว่ามีอะไรดีพอที่เราจะให้คุณเข้ามาร่วมลงทุนด้วยไหม จนกระทั่ง Steve Jobs เข้ามาเจอระบบ ยู ไอ ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ใช้งานได้ง่ายแบบไม่เคยมีมาก่อนก็เลยทำให้เกิดไอเดียในการพัฒนา โอ เอส ตัวใหม่ที่ดีกว่าของ Xerox เดิมจนทำให้กลายเป็นหลักฐานของการใช้งานคอมพิวเตอร์จนถึงทุกวันนี้ สมัยก่อนเราต้องพิมพ์โค้ดเพื่อสั่งการคอมพิวเตอร์ทีละบรรทัดบอกเลยว่าต้องจำโค้ดหรือคำสั่งอะไรๆเยอะมากไม่ง่ายแบบคอมพิวเตอร์ยุคปัจจุบันจริงๆ ครับ ความหมกมุ่นใน typography ของ Steve Jobs นำมาสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมออกแบบสิ่งพิมพ์ ใครที่เคยดูภาพยนตร์ชีวประวัติ Steve Jobs น่าจะเคยเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับฟอนต์หรือ typography มากขนาดไหนในวันที่คนรอบตัวสงสัยว่าจะต้องมีฟอนต์ให้เลือกมากมายหลายแบบไปทำไมจะมีสักกี่คนที่สนใจอยากเลือกรูปแบบตัวหนังสือของคอมพิวเตอร์ที่ตัวเองใช้งาน แต่ในท้ายที่สุดแล้วสิ่งนั้นทำให้ Apple ก้าวมาเป็นผู้ในนำอุตสาหกรรมออกแบบสิ่งพิมพ์ในที่สุดด้วยความที่มีฟอนต์ให้เลือกหลายก็หลายกว่าคอมพิวเตอร์ชนิดอื่นนักออกแบบที่ใช้คอมพิวเตอร์ยุคแรกๆจึงบอกกันปากต่อปากว่าต้อง Apple เท่านั้น สมัยผมทำกราฟิกดีไซน์ก็เคยได้ยินพี่ๆพูดกันปากต่อปากว่าทำงานออกแบบต้อง Mac ถึงจะดีแต่ก็ไม่รู้ทำไม เห็นไหมครับความหมกมุ่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีคนใส่ใจน้อยมากๆกลับทำให้ Apple ได้ตลาดนี้ที่ทรงพลังมากๆไปในท้ายที่สุด ถ้าใครเคยใช้ทั้งสองระบบปฏิบัติการเหมือนผมจะรู้สึกเลยว่าเวลาเปิด Windows ทีแรกรู้สึกตัวหนังสือมันอ่านแล้วขัดใจไม่เหมือน Mac เอาเสียเลย นี่แหละครับคือการใส่ใจในรายละเอียดสิ่งที่คุณทำอย่างประณีตในวันนี้สุดท้ายมันจะส่งผลให้คนที่ใส่ใจเหมือนคุณในเรื่องนั้นต้องเลือกคุณเพราะไม่มีใครใส่ใจเหมือนคุณและคนกลุ่มนี้นั่นเอง สรุปสั้นๆได้ว่าจับตลาดที่นิชแต่มีความเหนียวแน่นให้ได้ จ็อบส์เคยอยากได้คนจาก ไอ บี เอ็ม มาร่วมงานจนตัวสั่นตอนที่จ็อบส์ต้องการหา ซี อี โอ มาแทนตัวเองก่อนจะเจอจอห์น สคาลีเขาเคยพยายามติดต่อคนจาก ไอ บี เอ็ม คนหนึ่งและก็ทุ่มข้อเสนอมหาศาล ข้อเสนอที่ว่าคือเงินเดือนปีละหนึ่งล้านดอลลาร์ในตอนนั้นพร้อมกับการันตีโบนัสอีกปีละ หนึ่งล้าน แต่จ็อบส์ก็ถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดีว่าเขาเลือกที่จะเป็น ไอ บี เอ็ม มากกว่าจะเป็น Apple บริษัทที่ถูกมองว่าเป็นโจรสลัดและไปขโมย ยู ไอ จาก Xerox มา Jobs ไม่ได้ถูกไล่ออกจาก Apple ตรงๆ แต่เลือกลาออกด้วยตัวเอง ที่เคยได้ยินมาว่า Jobs ถูก Apple ไล่ออกนั้นกลายเป็นว่าเจ้าตัวขอลาออกมาตั้งบริษัทใหม่ด้วยตัวเอง หลังจาก Jobs ถูกปลดจากตำแหน่งบริษัทหลักในบริษัทก็ถูกย้ายไปดูแลส่วนที่ไม่ได้สำคัญกับธุรกิจ Apple จริงๆ เอาง่ายๆ คือถูกย้ายไปดงนั่นแหละครับ ทาง Jobs เลยเลือกที่จะขอลาออกไปตั้งบริษัทใหม่ใช้คำว่า ขอลาออก เพื่อให้บอร์ดอนุมัติด้วยนะครับ ตอน Jobs ตั้งบริษัท Next เขาคลั่งเรื่องดีไซน์มากพยายามออกแบบเคสให้มีขนาดลูกบาศก์แปะๆทั้งที่มีความเป็นจริงแล้วทำยากมาก และก็ยังจ้างดีไซเนอร์ที่ออกแบบพีระมิดแก้วหน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟมาออกแบบบันไดลอยให้จนกลายเป็น signature สำคัญในร้าน Apple Store ทุกวันนี้ Next เองก็เคยเกือบจะจบดีลกับ ไอ บี เอ็ม มาก่อนขนาดเป็นคู่ปรับทางธุรกิจกับ Steve Jobs สมัยอยู่ Apple หนักมาก แต่จะเห็นว่าในโลกธุรกิจนั้นไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรที่แท้จริงมีแต่การหาผลประโยชน์ร่วมกันให้ได้ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้ หรือคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ถูกเสมอ Whether you think you can or you think you can't you rewrite ประโยคนี้เป็นของเฮนรี่ฟอร์ดในหนังสือเล่มนี้จะมีคำว่าสนามความจริงที่ถูกบิดเบือนของ Steve Jobs ที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ มันหมายถึง Jobs มักกระตุ้นลูกทีม partner และคนรอบข้างเสมอด้วยประโยคทำนองว่า คุณทำมันได้แต่ต้องพยายามให้มากกว่านี้หน่อย ซึ่งเรื่องทั้งหลายที่ Jobs ขอนั้นดูจะเป็นไปไม่ได้เสมอเมื่อคิดในทางปกติ แต่พอพวกเขาลองกลับไปคิดใหม่ในแบบที่ Jobs ว่าก็มักจะทำได้อย่างที่ Jobs ต้องการ หรือต่อให้ทำไม่ได้ก็ยังเจอทางใหม่ที่ทำให้ได้มากกว่าที่เคยคิด ส่วนตัวผมก็ชอบประโยคนี้ครับ และมักใช้กระตุ้นทีมประจำไปจนถึงกระตุ้นตัวเองด้วย เพราะถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราจะหยุดคิดที่จะหาทางทำมันให้ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำมันได้เราจะเริ่มคิดในมุมใหม่ว่า เราจะทำมันอย่างไรให้ได้การจะทำเรื่องนี้ให้ได้เราจะต้องทำอะไรบ้าง เหมือนกับการตั้งเป้าไปดวงจันทร์แม้จะผิดหวังแต่ก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว ตอนแคมเปญโฆษณาชุด Think Different จะออก Steve Jobs อยากได้ภาพคันทีปั่นได้ที่ทำ ไอ เอ็น ซี เป็นเจ้าของ และผู้ถ่ายภาพเองก็ไม่ยินยอมให้เอาภาพนี้ไปใช้เพื่อการพาณิชย์ แต่จนแล้วจนรอดด้วยความอยากได้ของ Jobs ก็ทำให้เขาได้มาจนได้ เขาเริ่มจากการพยายามติดต่อตรงหาโซทาไมในเวลานั้นจนขอภาพนั้นมาใช้จนได้ และก็ขอภาพของจอห์นเลนนอนจากโยโคโนมาจนได้ ต้องยอมรับในความพยายามที่จะทำให้ได้ของ Steve Jobs จริงๆ ดังนั้นเวลาคุณทำอะไรไม่ได้หรือยังไม่สำเร็จให้ถามตัวเองว่าเราพยายามกับมันมากพอหรือยังถ้ายังให้ถามตัวเองต่อว่าแล้วมันมีทางใดบ้างที่เรายังไม่ได้ทำแต่น่าจะทำให้สำเร็จได้ Steve Jobs ไม่ได้สร้างพิกซาร์ขึ้นมาจากศูนย์แต่ซื้อมาจาก ลูคัส บริษัทสร้างแอนิเมชันที่โด่งดังระดับโลกอย่างพิกซาร์ที่ผมเคยเข้าใจว่า Steve Jobs สร้างขึ้นมาจากศูนย์ความจริงแล้วซื้อต่อ Bulletin หนึ่งมาจากลูคัสฟิล์มที่โด่งดัง ผู้สร้าง Star Wars เอาในส่วนของเทคโนโลยีมาต่อยอดสู่การสร้าง สาม ดี แอนิเมชันเรื่องแรกของโลกอย่าง Toy Story ครับ จากนั้นเมื่อพิกซาร์เริ่มดังจากผลงาน Steve Jobs ก็พยายามสร้างแบรนด์ของพิกซาร์ให้ดังไม่แพ้กับดิสนีย์ที่เป็นผู้ร่วมผลิตในครั้งนั้นด้วย จากเดิมดิสนีย์มองว่าพิกซาร์เป็นผู้คนทำแต่ไม่ใช่คนที่มีความคิดสร้างสรรค์แบบดิสนีย์แต่เมื่อผลงานชี้ชัดแล้วว่าไม่ใช่อย่างนั้น Steve Jobs จึงมองว่าการทำให้แบรนด์พิกซาร์เป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้างสรรค์ผลงานแอนิเมชันจะสำคัญต่อธุรกิจในระยะยาวขนาดไหน มันจึงเป็นการฟาดฟันกันว่าชื่อแบรนด์ใครจะอยู่หน้าแบรนด์ใครจะอยู่หลังตัวหนังสือจะเล็กใหญ่ต่างกันขนาดไหน เห็นพลังของคำว่าแบรนด์หรือยังครับนี่คือเหตุผลว่าทำไม Pixar กับ Apple จึงเป็นแบรนด์ระดับโลกได้ด้วยวิสัยทัศน์ของ Steve Jobs ตัดสินใจใน สามสิบ นาที ถ้าบริษัทอื่นใช้เวลาหลายเดือน บริษัทยิ่งใหญ่ยิ่งอุ้ยอ้ายขั้นตอนเยอะ พิธีการช้าส่งผลให้ยิ่งใหญ่ยิ่งยากจะปรับตัวได้เร็วแต่ที่ Apple ในยุค Steve Jobs ไม่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตอนที่จอห์นนีออกแบบ iMac เพิ่มอีก สี่ สีรวมเป็น ห้า สี ซึ่งแน่นอนว่าถ้าจะผลิตทั้งหมดจะส่งผลกระทบต่อทุกส่วนอย่างมาก ทั้งโรงงานการสต็อกและจัดการสินค้าและอื่นๆอีกมากมายถ้าบริษัททั่วไปกว่าจะอนุมัติเรื่องนี้คงต้องใช้เวลาหลายเดือน แต่ที่ Apple ไม่ตอนนั้น Steve Jobs เดินเข้ามาแล้วเห็นว่าสวยดีก็บอกทุกคนทันทีว่าทำทั้งหมดเลย นี่คือการตัดสินใจเรื่องใหญ่ในเวลา สามสิบ นาที ทำให้ Apple เป็นอะไรที่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และนั่นก็ส่งผลต่อวิธีการรื้องานทั้งหมดที่เคยทำมาอย่างยาวนาน เพราะเห็นว่าตอนนี้มีวิธีที่ดีกว่าครับ ตอนที่ Apple จะเปิดตัว Apple Store ครั้งแรกหลังจากการวางแผนมาอย่างยาวนาน และเริ่มสร้างไปจนจะเสร็จใกล้ถึงวันเปิดตัวแล้วมีพนักงานคนหนึ่งมาบอกว่าเราควรต้องปรับเปลี่ยนผังร้าน เพราะเราเจอวิธีใหม่ที่ดีกว่า ตอนแรกที่เขาบอกจ็อบส์เขาโดนด่าอย่างแรงบอกว่าเราทุ่มเทกับมันมามากแล้วแล้วจะมาเปลี่ยนตอนนี้ได้ไงและมันก็ใกล้จะถึงกำหนดวันเปิดตัวแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีระหว่างขับรถจ็อบส์ก็ครุ่นคิดตามที่พนักงานคนนั้นพูดสุดท้ายจ็อบส์ก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมดแม้จะทำให้การเปิดตัวร้านต้องเลื่อนออกไปอีกหลายเดือนจากกำหนดเดิม จ็อบส์บอกว่าเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะทำให้ถูกต้องบริษัทอื่นคงเลือกที่จะมองข้ามไปแล้วทำออกมาก่อนแล้วค่อยไปหาทางแก้ทีหลัง แต่กับจ็อบส์ไม่เขาเลือกที่จะรื้อใหม่หรือเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเพราะถ้านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรทำเขาจะไม่ปราณีกับอะไรทั้งสิ้น iPhone หรือ Jesus Phone โทรศัพท์อะไรแพงเป็นบ้าใครจะซื้อ ตอนที่ iPhone เปิดตัวครั้งแรกนั้นถูกผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่มากมายแสดงความเห็นว่าไม่น่าจะมีใครซื้อหรอก เพราะราคาเปิดตัวก็ปาไป ห้าร้อย กว่าดอลลาร์แล้วถือว่าแพงมากแถมยังเป็นโทรศัพท์ที่ไม่มีคีย์บอร์ดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของโทรศัพท์ยุคนั้นด้วย ยุคที่ บี บี หรือ BlackBerry ครองเมืองยุคที่โนเกียเองก็เพิ่มแป้นพิมพ์เข้ามาในโทรศัพท์แล้ว แต่กลายเป็นว่า iPhone ครองส่วนแบ่งตลาดโทรศัพท์มือถือสูงที่สุดหลังจากนั้นไม่นาน ดังนั้นการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่สิ่งที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนไม่แปลกที่จะถูกมองว่าไม่มีทางรอดหรือประสบความสำเร็จได้ถ้าเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นดีก็ลุยทำไปแล้วรอดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรดีกว่าครับ แล้วทำไมคุณปล่อยให้ลูกค้าอ่านฟรีมาหลายปีโดยไม่เก็บ Data Steve Jobs กับการเริ่มต้น digital business ตอนที่เขาชักชวนบรรดาบริษัทสำนักพิมพ์ยักษ์ๆโดยเฉพาะบริษัทหนังสือพิมพ์และนิตยสารต่างๆให้เอาคอนเทนต์บทความหรือข่าวตัวเองมาลงขายใน iTunes แบบที่ Apple ทำกับค่ายเพลงไปแล้ว ในตอนนั้น Steve Jobs ขอค่าส่วนแบ่งรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับที่ iTunes และ App Store ทำแต่ทางบรรดาบริษัทสำนักพิมพ์ต่างก็เรียกร้องขอ Customer Data ที่สมัครสมาชิกจาก Steve Jobs ด้วย Steve Jobs บอกว่าเขาให้ไม่ได้และไม่ให้เพราะ Apple ให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นส่วนตัวและข้อมูลของลูกค้ามากถ้าลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าจะให้ข้อมูลกับทางสำนักพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะไม่มีการส่งต่อหรือมอบ Data ใดๆให้กับสำนักพิมพ์เป็นแน่ ทางสำนักพิมพ์ต่างๆดูเหมือนจะลังเลที่จะเข้าร่วมกับ iTunes ในเวลานั้นแต่สุดท้ายเจ้าพ่อวงการสื่อคนหนึ่งก็ตอบตกลงเพราะก็เข้าใจว่าถ้าเขาเป็น Steve Jobs เขาก็คงไม่มีวันยอมเป็นแน่ Steve Jobs ยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาพวกคุณให้คนอ่านของคุณฟรีมานานหลายปีแล้วทำไมถึงไม่คิดจะเก็บ Data ข้อมูลลูกค้าหรือบัตรเครดิตแต่แรกทำไมถึงเพิ่งมาคิดได้ตอนที่เราทำแต่ทาง Steve Jobs ก็ไม่ปิดกั้นถ้าทางสำนักพิมพ์ต่างๆจะชักชวนให้คนไปสมัครหรือให้ Data กับทางสำนักพิมพ์ต่อแต่อย่างไร เป็นอย่างไรครับกับการมองเกม digital business ที่ขาดของ Steve Jobs ตั้งแต่วันนั้นที่มองว่าใครกลุ่มข้อมูลลูกค้ามากกว่าคนนั้นชนะและก็ดูเหมือน Apple จะยังเป็นผู้ชนะในเกม Data ยุค Privacy Era ด้วย สรุปหนังสือชีวประวัติ Steve Jobs หนังสือเล่มนี้แม้จะผ่านมาร่วมสิบปีแต่ก็ยังอ่านสนุกอ่านได้แล้วความรู้และมุมมองใหม่ๆอยู่เลยส่วนตัวผมรู้สึกว่าเรื่องราว Steve Jobs ที่เราเคยรู้หรือได้ยินมาถ้าได้อ่านหนังสือเล่มนี้เพิ่มจะยิ่งเข้าใจ Steve Jobs มากขึ้นแนะนำให้ทุกคนที่อยากจะเก่งขึ้นไม่ว่าจะด้านไหนหาหนังสือชีวประวัติ Steve Jobs ที่เขียนโดย Walter Isaacson มาอ่านกันเหมือนที่ผมเพิ่งอ่านไปครับ สรุปหนังสือชีวประวัติ Steve Jobs Steve Jobs Walter Isaacson เขียน สุทธิชัยหยุ่น บรรณาธิการ นงลักษณ์จารุวัฒน์และคณะ แปล สำนักพิมพ์เนชั่น บุ๊กส์